เป้าหมายของเรานะครับ เราก็ค่อนข้างชัดเจนว่าเราอยากพาคนไทยเนี่ยเพิ่มความรู้เรื่องการลงทุน เสร็จแล้วก็สามารถที่จะลงทุนได้ผลตอบแทน สุดท้ายแล้วก็มีสิ่งที่เรียกว่า financial wellness คือความสุขทางการเงิน ไม่ว่าจะเป็นการที่เกษียณแล้วสามารถเลี้ยงดูตัวเองได้ การที่คุณสามารถส่งลูกเรียนได้อย่างตั้งใจ หลาย ๆ ท่านก็อาจจะยังไม่ทราบนะครับว่าเงินลงทุนของนักลงทุนเนี่ยซื้อลงทุนผ่าน FINNOMENA
อืม
หรือลงทุนผ่านธนาคาร
ครับ
ผ่านบริษัทหลักทรัพย์ต่างๆเนี่ยความเสี่ยงในแง่ของการดูแลทรัพย์สินเนี่ยไม่ต่างกันเลย เพราะว่าเงินลงทุนเนี่ยจะเก็บอยู่ที่ธนาคารผู้ดูแลรักษาผลประโยชน์เหมือนกันหมด
อืม
ที่นักลงทุนให้ความมั่นใจกับเราเนี่ยก็จะมีเรื่องของการที่เรามีความเป็นกลางนะคุณแบงค์
ใช่ครับ
ครับเป็นกลางในที่นี้ก็คือเราไม่ได้เป็นบริษัทลูกของธนาคารหรือบลจใดโดยตรง เราก็สามารถเลือกในสิ่งที่ดีที่สุด
อืม
สำหรับนักลงทุนได้
ปัจจุบันนี้เราก็มีทีม Investment Strategy รวมกับ Portfolio Specialist นะครับ การวิเคราะห์จัดการมุมมองทั้งการลงทุนทั้งภาวะเศรษฐกิจ โอกาสในการลงทุนและคัดเลือกกองทุนเป็นรายกอง เรามีกระบวนการการลงทุนที่เรียกว่า เอ ไอ นะครับ หรือว่า Machine Learning เรายังใช้ Skewness หรือว่า Kurtosis ในการมาดู Tail Risk หรือว่าความเสี่ยงระยะยาวและการกระจายตัวของผลตอบแทน เพื่อที่จะคุมความเสี่ยงของพอร์ตการลงทุนของเราให้มีความผันผวนที่ต่ำและสร้างผลตอบแทนได้ตามโอกาสที่เราคิดว่าน่าจะเป็นไปได้ครับผม
สำหรับ FINNOMENA เนี่ยเราก็จะมีทีมที่ปรึกษาการลงทุนส่วนบุคคลเนาะหรือที่เราเรียกว่า Investment Advisor ทาง Investment Advisor เราเนี่ยมีความรู้เรื่องการลงทุนแบบว่าแน่นปึกเลยทีเดียว เรียกได้ว่ามุมมองของทีมลงทุนเป็นอย่างไรเนี่ยสามารถถ่ายทอดแล้วก็นำไปใช้ในการแนะนำให้กับตัวนักลงทุนได้อย่างใกล้ชิด
เงินทุกบาททุกสตางค์ที่ท่านให้เราดูแลและให้คำแนะนำนั้น เราก็มีความเป็นกลาง มีความเป็นมืออาชีพ และก็จะพยายามทำอย่างดีที่สุดเพื่อสร้างผลตอบแทนในระยะยาวอย่างที่คุณเจษแล้วก็อย่างที่mission ของ FINNOMENA ของเราว่าไว้นะครับ